หลังจากที่ได้ทำการปล่อย teaser มาเรียกน้ำย่อยแฟนเกมและแฟนหนัง ในที่สุด ตัวอย่างฉบับเต็มของหนังที่สร้างจากเกมชื่อดังอย่าง Mortal Kombat ที่จะออกฉายทางสตรีมมิ่งอย่าง เอช บี โอ Max ในวันที่ สิบหก เมษายนปีนี้ ก่อนที่เราจะไปดูหนังฉบับเต็ม วันนี้ครับ เราจะมาดูกันว่าในตัวอย่างนี้เขาได้บอกอะไรเราบ้าง แล้วตัวละครที่จะโผล่มาในหนังจะมีมากน้อยแค่ไหน เราไปชมกันได้เลยครับ กับแกะตัวอย่าง Mortal Kombat เริ่มกันที่ฉากแรกกันเลยครับ เป็นฉากที่ตัวละครหนึ่งกำลังตามล่าใครบางคน โดยทหารคนนี้เขามีนามว่าแจ็คบลิกส์ ซึ่งเขาคือ character จากเกมที่เป็นทหารผิวสีที่ติดแขน cybernetic เหมือนกับ Winter Soldier และพี่แกนั้นยังเชี่ยวชาญเรื่องการต่อสู้ในแบบฉบับของมวยไทยอีกต่างหาก ก่อนที่พี่แกจะถูกคนที่พี่แกกำลังตามล่าอยู่ ใช้พลังบางอย่างจนทำให้ปืนพี่แกนั้นกลายเป็นน้ำแข็ง ดีนะหำแกไม่แข็งด้วย อันนี้ล้อเล่นนะฮะ แต่ที่โหดที่สุดนั่นก็คือแขนพี่แกทั้งสองข้างก็ถูกแช่แข็งไปด้วย และก็ถูกบีบแตกปุ้มกลายเป็นโกโก้ครัน โดยชายผู้มีฉายาว่าเจ้าของโรงน้ำแข็งอย่างซับซีโร่นักสู้สวมหน้ากากผู้ใช้พลังเยือกแข็งเป็นอาวุธ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความสามารถโคตรโกง และยังเป็นอีกหนึ่ง character ที่กลายเป็นภาพจำให้กับเกม Mortal Kombat อีกด้วย และจากตัวอย่างนี้มันก็แสดงให้เราเห็นว่าที่แจ็คต้องเปลี่ยนเป็นแขน cybernetic นั้น ก็เป็นเพราะว่าซับซีโร่เป็นคนทำนั่นเอง ฉากต่อมาเป็นการเปิดตัวตัวละครใหม่อย่างโคยัง ซึ่งเป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นตัวเอกในเวอร์ชั่นหนังโดยเฉพาะ โดยพี่แกนั้นเป็นนักสู้ใต้ดิน ที่ตามสไตล์ของตัวละครแนวนี้ก็จำเป็นที่จะต้องมีความแค้นอะไรบางอย่าง และต้องการจะล้างแค้นแน่ๆ เท่าที่ดูจากตัวอย่างแล้ว เขาก็คงเป็นอีกหนึ่งนักสู้ที่ถูกส่งมาใน Earthrealm เช่นกัน และเรายังได้เห็นหลังของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งข้างหลังนั้นมีอาวุธเป็นดาบสามง่ามอยู่ ซึ่งเธอนั้นก็คือมิลิน่านักฆ่าสาวผู้มีสามง่ามเป็นอาวุธ และที่สำคัญเห็นเธอปิดปากอย่างนี้ ก็เพราะว่าเธอนั้นมีปากที่ฉีกที่ชวนขนหัวลุก เหมือนกับตำนานของผีญี่ปุ่นอย่างคุชิสเกะออนนะ หรือผีสาวปากฉีกนั่นเอง และช็อตต่อมาเป็นรูปของนักสู้ปริศนา ถ้าดูจากท่าทางรวมถึงปลอกแขนที่พี่แกใส่แล้ว มีความเป็นไปได้สูงครับว่าตัวละครนี้อาจจะเป็นลิวคัง ตัวละครเอกจากซีรีส์นั่นเอง แต่ก็ไม่ขอฟันธงนะฮะ เดี๋ยวโดนด่าอีกรอบ ฉากต่อมาเราจะได้เห็นตัวละครหนึ่งที่กำลังถูกตามไล่ล่า โดยนี่น่าจะเป็นเรื่องราวในอดีต และอาจจะเป็นจุดหักเหที่ทำให้เขากลายมาเป็นสกอร์เปียน นินจาปีศาจผู้อุทิศทั้งชีวิตให้กับการล้างแค้นเพื่อภรรยาและลูก จากการถูกพ่อมดปีศาจอย่างควานชีฆ่าตาย และนี่ก็คงเป็นเหตุผลว่าทำไมพี่แกถึงเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ และทั้งหมดนั้นก็ทำไปเพื่อตามล้างแค้นควานชีนั่นเอง ฉากต่อมาเราจะได้เห็นเหล่านักสู้จากโลกได้มาถึงยัง Earthrealm เรียบร้อยแล้ว ซึ่งประกอบไปด้วยซอนยาเบลดนักสู้สาวผู้บังคับบัญชาการของหน่วยกองกำลังพิเศษสหรัฐอเมริกา ที่ความสามารถในการใช้อาวุธและการต่อสู้ด้วยมือเปล่าเป็นเลิศ ต่อมาคือตัวละครที่ถูกซอนยาจับทุ่ม เขาก็คือคาโนะหรือฉายาแบล็กดากอนคาโนะเขาคือทหารรับจ้างชาวออสเตรเลีย ที่เคยเป็นอดีตสมาชิกของแก๊งอาชญากรรม และในภายหลัง พี่แกก็ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นครึ่งคนครึ่งไซบอร์ก โดยมีความสามารถยิงเลเซอร์ออกจากตาได้เหมือนกับไซคลอปใน X-Men และตัวละครที่หลายคนตั้งตารอคอยมากที่สุด เขาก็คือตัวเอกของซีรีส์อย่างลิวคัง หนึ่งในตัวละครดั้งเดิมทั้ง เจ็ด ของซีรีส์ และในภายหลังที่พี่แกชนะศึกการประลอง ก็ได้กลายเป็นตัวเอกของซีรีส์ไปโดยปริยาย ดูไปดูมาก็เหมือนแรมโบ้เวอร์ชั่นใช้กังฟูยังไงยังไงก็ไม่รู้ อันนี้แซวเล่นนะฮะ ฉากต่อมาเราจะได้เห็นพี่แจ็คกลับมาอีกครั้งพร้อมกับแขนไซเบอร์เนติก พร้อมกับการปรากฏตัวของคุงเหลา อีกหนึ่งตัวละครสำคัญ ผู้เปรียบเสมือนกับพี่ชายแท้ๆของหลิวคัง ส่วนในเวอร์ชันเกมนั้น หมวกปลายแหลมของพี่แกก็สามารถใช้เป็นอาวุธได้ด้วย โอ้โห โคตรเท่ แต่ที่ฮือฮากันสุดๆ นั่นก็คงจะเป็นการปรากฏตัวของผู้เฒ่าสายฟ้าไรเดน ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าพี่แกเนี่ยเป็นเจ้าของการไฟฟ้า มีความสามารถในการเรียกไฟฟ้า สามารถใช้พลังไฟฟ้าได้ และเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่กลายเป็นภาพจำให้กับซีรีส์ Mortal Kombat เรียกได้ว่ามี Mortal Kombat ไม่มีพี่แกเนี่ยไม่ได้เลย และดูเหมือนว่าพี่แกเนี่ยอาจจะมาช่วยเหล่านักสู้นะฮะในการต่อสู้ที่ Earthrealm ก็เป็นได้ และต่อมาเราก็ได้เห็นตัวร้ายของเรื่องอย่างชางซุงพ่อมดปีศาจผู้ชั่วร้ายที่ชอบดูดกลืนวิญญาณของสิ่งมีชีวิตมาเป็นของตัวเอง และพี่แกยังมีความสามารถในการเลียนแบบเป็นใครก็ได้อีกด้วย แต่ภาพจากโปสเตอร์นี่ไม่รู้ยังไงนะหน้าพี่แกนี่ได้เป็นเหมือนกับดาราชายท่านหนึ่งจนกลายเป็นมีมจนถูกนำเอามาล้อ แต่ว่าข้อจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้นะฮะมีต้นแบบ character มาจากแครี่ฮิโรยุกิทากาวะนักแสดงชื่อดังของญี่ปุ่นนั่นเอง และต่อมา teaser ก็ได้โชว์ให้เราได้เห็นอีกหนึ่งตัวร้ายในตำนานอย่างโกโร่อสุรกายนักสู้สี่แขนจากโลกต่างมิติ ผู้แข็งแกร่งทรงพลัง และยังเป็นอีกหนึ่งตัวละครตัวร้ายประจำซีรีส์ที่มีคนชอบหยิบเอามาเล่นเป็นอันดับต้นๆของเกมอีกด้วย และสุดท้ายจากในตัวอย่างเราก็จะเห็นว่าฉากการต่อสู้นั้นโหดเลือดสาดดิบเถื่อนไปอย่างมาก สมกับได้ชื่อว่าเป็น Mortal Kombat และด้วยความรุนแรงนี่เอง หนังเรื่องนี้ก็ได้รับเรท อาร์ ไปครอง ก็ต้องมารอดูกันครับว่า หนังเรื่องนี้นั้นจะสามารถล้างคำสาปของหนังที่สร้างจากเกมแล้วห่วยได้หรือไม่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บาย